สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนของวันที่ 24 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าตัวเด่นนะครับสายรูดเนี่ย มาทั้ง 3 รอบเลยนะครับมาทั้ง 3 รอบเลยแต่ว่าตัวเจาะเนี่ยไม่มานะครับตัวเจาะไม่มาเนาะ ลาวกาชาดให้ 5 กับ 1 ผลที่ออก 392 กับ 14 ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 14 ดาวโจนส์ VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 758 76 ใครรูดที่ 5 เข้าไปที่ 58 ดาวโจนส์สตาร์นะครับให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 071 กับ 90 ใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดหรือเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 71 นะครับมาในเด่นคู่เลย นะครับ <coughs> ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้สายรูดถือว่าได้เฮกันทั้ง 3 รอบเลย ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับพี่ๆแล้วค่อยตามเนาะแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 7 72 74 79 12 14 19นะครับ3ตัว 1 7 2นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับผมดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 3 35 36 38 75 7นะครับ 75 76 78เนาะนะครับว่าจะให้ 73นะครับไม่เป็นไรนะครับพี่ๆเนาะ738นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ออก76แล้วนะครับ สำหรับ ดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ หลังจากหยุดมา2วันนะครับผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข5กับเลข6สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข6 61 64 69 51 54 59นะครับ3ตัว5 6 1นะครับผม นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับในรอบดึกชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ